เราคิดว่าเล่มนี้อาจจะเป็นเล่มที่ทำให้เราสามารถเอาไปเถียงกับคนที่บ้านได้มากขึ้น <laughs> เวลาพูดถึงเรื่องโชค ฝึกสมองให้เรียกโชค เป็นหนังสือ โชคใหญ่ไปไหมเอาใหม่ ฝึกสมองให้เรียกโชค ก็เป็นหนังสือที่เขียนถึงเรื่องของความโชคดีด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ เอาวิทยาศาสตร์อะมาอธิบาย แล้วก็เอามาฝึกให้เราสามารถโชคดี ให้เราสามารถเรียกโชคได้ เราอะชอบแนวนี้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครเคยเห็นอะเราก็เคยรีวิวเรื่องน่าจะชื่อว่าสมการความโชคดี แล้วเล่มนั้นอะคือขึ้นแท่น favorite ของเราไปเลยเหมือนกัน เล่มเนี้ยคิดว่าน่าจะคล้ายๆกัน แต่ว่าเล่าให้เข้าใจง่าย อธิบายแบบเข้าใจง่ายกว่า ดูคอนเซปต์แล้วดูข้างในแล้วอะคิดว่าเป็นเรื่องนะอ่ะดู ไม่หนักอ่านง่ายๆ แล้วก็มีวิธีคิดให้ เขียนโดยหมอผิง หมอคนไทยอ่ะ เคยเห็นกันหรือเปล่า ก็เนี่ยมาจากสำนักพิมพ์วีเลิร์นคอนเซปต์เนี้ยเราชอบมากอยู่แล้ว ใช้วิทยาศาสตร์อะวิทยาศาสตร์มันคือสิ่งที่แบบพิสูจน์ได้ มันการันตีมันแน่นอน เหมือนเอามาการันตีเรื่องโชคอะมันคือโชค มันคือการเสี่ยง มันคือการสุ่ม คือการลุ้นอะเหมือนกับเราไปขอพรอย่างเงี้ย ไม่มีใครการันตีว่าเราจะได้พรหรือเปล่า แต่ว่าเนี่ยเอาวิทยาศาสตร์มาเล่า มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีอะไรรองรับ มีอะไรการันตีเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะโชคดีได้จริง ๆ